เช้านี้ก็จะมี บวชพระนะ ไม่ใช่แค่รูปเดียวนะหลายรูปนะที่ วัดภูเขาทอง พูดถึงเรื่องบวชแล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องสึกนะ ที่จริงบวชกับสึกนี่มันก็ของคู่กันนะ มีเรื่องเล่าว่า สมัยที่หลวงปู่ดูเนี่ยพรหมปัญโยเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะท่านอยู่วัดสแก อยุธยา เป็นเขาลือกันว่าเขานับถือกันว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ ที่ มีชื่อเสียงมาก วันหนึ่งก็มีพระ มาบวชเนี่ยอยู่พักใหญ่นะอาจจะสักเดือนสองเดือน เสร็จแล้วก่อนจะสึกเนี่ย ก็มาหาหลวงปู่ ขอให้พรมน้ำมนต์ให้ แล้วขอพรท่านด้วย หลวงปู่ท่านก็พรมน้ำมนต์ให้นะ ระหว่างที่พรมน้ำมนต์เนี่ยเขาก็อธิษฐาน อยู่ในใจนะ อธิษฐานว่าขอให้ร่ำรวยมหาศาล นะขอลาภขอผลพูนทวี ขอให้มีกินมีใช้ไม่หมดนะ เราจะได้แบ่งไปทำบุญบ้างนะ อธิษฐานเสร็จ หลวงปู่ก็มองหน้าเขา แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ไอ้ที่ท่านคิดนะมันต่ำนะ ทำไมไม่คิดให้สูงเอาไว้ แล้วเดี๋ยวที่คิดมันก็จะตามมาเอง พระรูปนั้นนี่งงเลยนะ หลวงปู่รู้ได้ไงว่าเขาคิดอะไร หลวงปู่นั้นบอกนะที่ท่านคิดนะต่ำนะ ทำไมไม่คิดให้สูงเอาไว้เขาคิดอะไรนะ ขอให้ร่ำรวยมหาศาลขอลาภขอผลพูนทวี นะขอให้มั่งมีให้มีกินมีใช้ไม่หมดนะ หลวงปู่ดูเนี่ยท่านว่าเนี่ยคิดแบบนี้มันต่ำ ทำไมไม่คิดให้สูงเอาไว้นะ คิดให้สูงเอาไว้ยังไงนะ ก็เช่นขอให้ มีศีลมีธรรมขอให้ใจนี่มีสติมีปัญญา นะอย่าให้กิเลสเข้ามา ครอบงำเนี่ยอย่างที่พูดไว้เมื่อวานเนี่ยนะ ขอหมู่มารอย่าได้ช่องนะเดชบุญทั้ง10ป้องนะอย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิดอันนี้คิดว่า อย่างนี้เรียกว่าขอสูงนะ ขอให้มีปัญญาและสติพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย อย่างเนี้ยคิดสูงนะขอสูง หรือสูงยิ่งกว่านั้นคือขอนิพพานไปเลยนะขอให้พ้นทุกข์ พ้นจากวัฏสงสารนะ อันนี้เป็นนะ วิสัยของชาวพุทธนะคือ จะไม่ได้ขออะไรแบบต่ำๆนะขอสูงนะ แล้วหลวงพ่อหลวงปู่ท่านก็บอกว่าแล้วที่เหลือมันจะตามมาเองนะ พอเรามีศีลมีธรรมนะ มีคุณงามความดีมีสติมีปัญญานะ แล้วไอ้โชคลาภนะ มันมาเอง หรือถึงไม่มานะ ใจก็มีความสุขนะ อันนี้นะท่านพูดถึง คนที่จะสึกไปนะ สำหรับคนที่จะบวชก็เหมือนกันนะ หลายคนบวชเนี่ยนะก็บวชเพราะว่าจะได้ แก้บนบ้างละหรือว่าจะได้ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บ้างละสะเดาะเคราะห์บ้างละนะ หรือว่า อาจจะบวชเพื่อ ให้มีบุญมีกุศลมากขึ้นนะ อันนี้ก็ยังถือว่าต่ำไปนะ ต้องคิดให้มันสูงกว่านั้นนะ ก็คือบวชเพื่อลดละกิเลส นะบวชเพื่อให้มีสติให้มีปัญญาสามารถพาจิตพาใจออกจากความทุกข์ได้ หรือว่าบวชเพื่อพ้นทุกข์ไปเลยนะ เพื่อจะได้มีวิชา นะไม่ใช่วิชาอาคมนะ แต่เป็นวิชา ออกจากทุกข์นะ ยังไม่ต้องออกจากทุกข์แบบถาวรก็ได้นะ ออกจากทุกข์แบบถาวรนั้นเขาเรียกว่านิพพาน เอาออกจากทุกข์เป็นคราวๆไปก็ยังดี เช่นเวลามีความโกรธมีความเศร้านะ มีความเครียดมีความวิตกกังวลก็รู้จักออกจากมันได้ ด้วยใจของเราด้วยสติด้วยปัญญา นะ ไม่ใช่ด้วยเหล้านะไม่ใช่ด้วย บุหรี่ไม่ใช่ด้วยยานะหรือว่า ความบันเทิงเริงรมย์ เดี๋ยวนี้นะเวลา คนมีความเครียดความกังวลก็เอะอะก็จะไปเที่ยวไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่หรือว่าถ้าเป็นวัยรุ่นก็ ไปเที่ยวห้างนะ อันนี้มันไม่ใช่เป็นการออกจากทุกข์นะมันเป็นแค่การหนีทุกข์หรือว่ากลบเกลื่อนทุกข์ นะ แล้วทุกข์มันก็ตามมาจนได้ นะแต่ถ้าเรา มีวิชานะออกจากทุกข์เนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าไอ้ทุกข์จริงๆมันอยู่ที่ใจนะ มันก็ต้องแก้ที่ใจ นะ บางคนหนีทุกข์ด้วยการออกจากบ้าน ด้วยการทิ้งงาน เพราะคิดว่าทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่บ้าน นะคิดทุกข์มันอยู่ที่ทำงานที่จริงไม่ใช่หรอกมันอยู่ที่ใจ นะ ถ้ามันทุกข์ใจนะมันก็ต้องแก้ที่ใจ แก้ที่ใจก็ แก้ด้วยการที่นะมีสติมีปัญญา เพราะว่า ไอ้ความทุกข์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เกิดจากการไปแบกไปยึดเอาไว้ คนเราไม่ได้ยึดไม่ได้ติดนะเฉพาะสิ่งที่ให้ความรักให้ความสุขกับเรา เช่นรถเช่นบ้าน หรือเงินทอง หรือเสื้อผ้าเครื่องประดับนะ ไอ้สิ่งที่ทำความทุกข์ให้กับเราเราก็ยึดนะ แล้วเราก็หวงแหนมันมากเลย อันนั้นได้แก่อะไรได้แก่ความโกรธความเศร้า นะ ความเครียด เวลาโกรธใครเวลา เศร้านะเรื่องอะไรก็ตามนี่ เราก็อยากจะจมอยู่ในความโกรธนะจมอยู่ในความเศร้าไปนานๆเวลาเกลียดใครนะก็จะนึกถึงแต่คนนั้น นึกถึงคำพูดหรือการกระทำของเขา นะ พอนึกแล้วเป็นยังไง ร้อน เหมือนกับไฟเผาใจ ปวดเหมือนกับมีอะไรมากรีดใจ นะ แต่ก็ยัง อยากจะนึกยังอยากจะคิดถึงสิ่งนั้นถึงคนนั้น เวลาใครมาชวนว่าแผ่เมตตาให้เขาเถิดให้อภัยเขาเถิด ก็กลับไปว่าเขา เหมือนกับว่าเขากำลังแย่งชิงของรักของหวงไปจากเรา ไอ้ความโกรธความเกลียดนี่ มันน่ายึดน่าหวงแหนนะ แต่ละคนหวงแหนนะ กลัวว่าจะหายโกรธเร็ว นะ บางทีก็จดชื่อคนที่เราโกรธเอาไว้ เมมมาไว้เลยนะไอ้ข้อความที่เขาด่าเราเนี่ยแคปไว้หน้าจอแคปที่หน้าจอไว้เลย แล้วกลับไปดูอยู่นั่นแหละนะ บางทีสักไว้ที่ข้อมือ นะบางที สักไว้ที่หน้าอกก็มีนะกลัวลืมนะ ลืมอะไรลืมโกรธนะเพราะนั้นไม่อยากจะลืมก็ต้องพยายามจดจำมันเอาไว้ อันนี้โง่หรือฉลาดนะ อันนี้เรียกว่ายึดใช่ไหม อันนี้เรียกว่าหวงแหนใช่หรือเปล่า นะเวลาเศร้าเนี่ยนะ เวลาเศร้านี่มีคนชวนไปไหนไม่ไปนะจะขอนั่งเศร้าเจ้าจุก ใครมาชวนให้ไปเที่ยวนี่บางทีไปว่าเขาอยู่มาชวนกูทำไม กูจะขอเศร้าอยู่ตรงนี้แหละ นะความเศร้ามันน่าหวงแหนหรือเปล่า นะ แต่ก็ยังอยากเศร้านี่ อันนี้เรียกว่ายึดติดนะ ทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะหลงเพราะไม่รู้ตัวเพราะไม่มีสติ ไม่มีปัญญา แต่ถ้าเรามีปัญญานะมีสตินะมันสลัดออกไปเลย นะเหมือนกับ ทิ้งขยะลงถังกันนะ แล้วมันก็จะปลอดโปร่งก็จะสบายนะอันนี้เราออกจากทุกข์เป็นคราวๆไป ซึ่งถ้าทำได้บ่อยเนี่ยความทุกข์ก็จะมา เยือนมาครอบงำได้น้อยลง นะ เราก็จะมีใจที่ปลอดโปร่ง นะ แม้มีน้อยนะก็มีความสุขเพราะว่า ไม่ได้คิดปรุงแต่งไปในทางเปรียบเทียบ นะเห็นเขารวยกว่าก็มีมากกว่าก็ไม่ทุกข์ไม่อิจฉาเขา นะ เพราะเรามีความสุขอยู่ข้างในแล้วมีความสุขจากใจที่มีสติมีปัญญา แล้วมันก็จะมีกำลังใจนะ ทำงานอย่างมีความสุข แล้วเดี๋ยวความสำเร็จก็จะตามมาแล้วเดี๋ยว โชคลาภมันก็จะตามมาเอง อันนี้แหละที่หลวงปู่ ดูบอกว่าเนี่ยนะ คิดให้สูงเข้าไว้นะ แล้วที่เหลือมันจะมาเอง แต่จริงๆแล้วมันคิดอย่างเดียวไม่พอมันต้องทำด้วยนะ เพราะนั้นเวลาบวชเนี่ยเมื่อบวชเนี่ย นะก็ให้คิดสูงเข้าไว้นะ ว่า เราจะมา เรียนรู้วิชาออกจากทุกข์นะ เราจะได้ไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นได้ เริ่มต้นจากช่วยเหลือตัวเองนะให้เป็นสุขเป็นปกติซะก่อน